สวัสดีค่ะ พบกับพี่แนทกับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะพี่แนทก็กลับมาแล้วพร้อมกับคำศัพท์แสบๆคันๆและพร้อมกับเสียงนกแก้วที่น้องๆได้ยินอยู่ตอนนี้มันหนวกหูได้ใจจริงๆเลยนะคะคำว่านกแก้วนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า glass bird จะบ้าเหรอ ไม่ใช่ค่ะ นกแก้วเรียกว่า parrot parrot P A R R O T parrot แปลว่านกแก้วค่ะ มาถึงคำแสบๆ คันๆ กันบ้างนะคะ ถ้ามีคนมาพูดว่าในภาษาไทยนะคะ มีคนมาพูดว่าพูดเหมือนนกแก้วนกขุนทอง แปลว่าคุณเป็นคนช่างพูด พูดไม่หยุดนั่นเองนะคะ ซึ่งเคยสอนไปแล้วค่ะว่าคนแบบนี้เรียกว่า chatterbox กับคนที่ talkative นั่นเองค่ะ แต่ถ้าในความหมายของฝรั่ง ถ้ามีคนมาพูดว่า you're talking like a parrot you're talking like a parrot แปลว่าคุณลอกคำพูดของคนอื่น โดยที่ไม่ได้ทำความเข้าใจนั่นเองค่ะ คือพูดง่ายๆนะคะ ก็เหมือนว่าเราไปท่องจำคำพูดของคนอื่นนั่นเองค่ะ ตอนนี้น้องๆก็รู้แล้วนะคะว่าคำว่า parrot แปลว่านกแก้วค่ะ แต่ถ้ามีคนมาพูดว่า you're talking like a parrot ในความหมายของฝรั่ง แปลว่าคุณท่องจำโดยที่ไม่ได้ใช้ความเข้าใจนั่นเองค่ะ ฉะนั้นนะคะเวลาคุณพ่อคุณแม่สอนอะไรหรือคุณครูสอนอะไรนะคะ ใช้ความเข้าใจด้วยนะคะ อย่าท่องจำอย่างเดียวค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ใครอยากพูดคุยกับพี่แนทก็โพสต์ข้อความได้ผ่าน Facebook ของรายการห้องข่าวเยาวชนค่ะ หรือจะดู Daily English ย้อนหลังได้ผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่แนทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ